ดร.จิลโบเต้เทเลอร์ สมองซีกขวาพาเราสู่นิพพานได้ ดร.จิลโบเต้เทเลอร์นะครับ นักประสาทวิทยาแห่งฮาร์วาร์ด ผู้ซึ่งไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเลยนะครับ วันหนึ่งนะครับ เธอได้เกิดสภาวะเส้นเลือดในสมองซีกซ้ายนะครับ แตกกระทันหันในปี 1996 ดร.จิลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีสิ่งผิดปกติเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ กับร่างกายของเธอเริ่มจากที่เธอเนี่ยมองเห็นมือแล้วก็ร่างกายตัวเองเนี่ยประหลาดไปจากเดิมนะครับ เธอมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นระดับโมเลกุลแล้วก็อะตอมนะครับเป็นระดับพลังงานนะฮะ เป็นความรู้สึกเหมือนกับจิตใจเนี่ยแยกออกมามองดูร่างกายอยู่ใกล้ๆ ช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ เธอก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันดีมากนะครับ เธออยู่กับความเงียบที่สวยงาม รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานรอบตัว เป็นสภาวะที่มันยิ่งใหญ่นะครับ ไม่มีตัวตน ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่เลยนะครับ เธอเรียกสภาวะนี้ว่านิพพานดร.จิลนะครับอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าสมองแต่ละข้างเนี่ยแต่ละซีกเนี่ยมันทำงานแตกต่างกันนะฮะสมองซีกขวาเนี่ยประมวลผลเป็นภาพนะครับสนใจปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ในรูปแบบพลังงานนะครับมีการเชื่อมต่อพลังงานกับคนอื่นๆในโลกด้วย ซึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็สมองซีกขวานะครับยังเป็นประตูที่เปิดเข้าสู่จิตเหนือสำนึก สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลจิตจักรวาลได้ด้วย ส่วนสมองซีกซ้ายนะครับเป็นส่วนที่คิดเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะรูปแบบตรรกะนะครับสนใจอดีตอนาคตชอบแยกแยะนะครับอยู่กับทุกสิ่งที่คิดได้ มีเสียงในหัวเป็นความเว่นเวอร์นะฮะเป็นสมองที่สร้างอัตตาว่าตัวเราเนี่ยนะครับเป็นคนแบบไหนทำให้มนุษย์เราเนี่ยยึดติดกับกายอยากและเมื่อซีกซ้ายหยุดทำงานนะครับความจริงแท้เนี่ยก็ปรากฏขึ้น เรื่องราวแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไรดีนะครับเพราะว่าจะมีสักกี่คนนะฮะที่ประสบกับเหตุการณ์เส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็ได้สัมผัสกับเรื่องราวแปลกประหลาดแบบนี้นะครับอีกทั้งเนี่ยเธอยังเป็นนักประสาทวิทยาที่รู้เรื่องของสมองเป็นอย่างดีอีกด้วย พวกเรามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาคุยกันนะฮะ